สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาขยายต้น จิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายนี่สรรพคุณเยอะดี เดี๋ยวกัน ตั้งกล้องแผลบ อ่านสรรพคุณก่อน จิงจูฉ่าย ขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหาร ช่วยบำรุงปอดและฟอกเลือด ดับพิษและแก้อาการอักเสบต่างๆ ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีนะจ๊ะ ปรับสมดุลความดันโลหิตคืออันเนี้ยช่วยลดความดันในโลหิตได้ดีมากๆ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ดีมาก เพราะฉะนั้นหามาปลูกกันนะจ๊ะ สุดยอดไหม ส่วนมากเราก็จะเอาไปใช้ เนี่ยจริงๆมันไปตกแต่งใส่อาหารเวลาเราต้มจืดแล้วเราไม่มี ผักชี อะไรที่ไปตกแต่งหน้าต้มจืดอะไรแบบเนี้ยให้มันดูแบบ ไม่ซีด ให้ต้มจืดดูสีสัน ก็เอาเนี่ยหั่นๆฝอยๆแล้วไปโรย ตามด้วย กระเทียมเจียวใส่ในต้มจืดก็ดูดีขึ้นมานะจ๊ะ เนี่ย เห็นป่ะมันมีหลายกอเขาแยกเห็นป่ะเขาจะแตกกอมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย แยกได้หลายเลยนั่นนี่ นี่ แยกเลย นี่ดูรากสิ อันนี้ก็ได้อีกต้นหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม เขาแตกกอ ออกมา เราก็แยกเลย นี่ เห็นไหมเห็นไหม เด็ดใบไปกินกัน เด็ดไปใส่ต้มจืด นี่ได้อีกตั้งหลายต้นไหนดูสิอันนี้มีแยกไหมอันนี้ไม่มี อันนี้ เดียวเดียว อันนี้ ยังไม่แตกกอ เอาใบไปกิน นี่ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะพวกเรา เข้าใจใช่ป่ะ หามาปลูกต้นเดียวก็ต้องขยายแล้ว ขยายได้ไม่รู้จบ ไม่ใช่เด็ดกินเด็ดกินเด็ดกินแล้วไม่ขยาย ดินอะไรก็ได้แล้วแต่ ใครจะมีดิน แต่ละคน แหล่งที่มาไม่เหมือนกัน ใครจะผสมดินสูตรไหนก็แล้วแต่ รากตัดได้นะจ๊ะเห็นไหมถ้ารากมันยาวๆเนี่ยก็ตัด ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาฮาหุนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัว ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แต่ตั้งหลายก่อ1 2 3 4 5 6 7 9 10 นะ แล้วเราก็ ปลูกไปเรื่อยๆ ขยายไปไม่รู้จบ เดี๋ยวมันก็จะแตกกอออกมาอีกเยอะแยะตะแปะเป็นลม นี่ตัดกันเลย อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนทำคลิป ใครไม่อยากเหนื่อยก็ลงคลิปไปรัวๆเลย ทำแบบเงียบๆเราชอบแนะนำแบบนี้แหละ จะได้ไม่ซีเรียสไม่เครียดกัน นะ ทำเจาะกลุ่มไปเลย อัดลงไปทำอะไรก็อัด เนี่ยอยากทำแล้วก็อัดเข้าไป อัดคลิป ลงไปแบบรัวๆเลยไม่ต้องไปสนใจ ผู้ใด ตรงนี้เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาของน้องตั้ม ช่องความสุขปลูกอินทรีย์ มีคลิปอะไรก็อัดเข้าไป พวกเราเนี่ยอัดวนได้นะ อย่างที่บอกคลิปอะมันอัดวนกันได้เลย อัดวนไป นี่ใบก่อน เวลาจะย้ายกล้าทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ย้ายตอนเย็นๆจะดีที่สุด แต่ รากแข็งแรงอันนี้ขึ้นง่าย เดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็ขยายตัวแล้ว ว่างอย่าเพิ่งเห่า นี่แค่นี้เอง รดน้ำ โอม จะเป่าคาถามหาระรวยดนให้สวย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 โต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 นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้แหละเท่านี้ก็ตรมหนักหนา แล้วยายจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนไปกดติดตามได้เลยช่องแม่บีปลูกผัก ช่องพี่พาสวนผักหน้าร้านทัชชาคนรักเกษตรน้องเจี๊ยบ เกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจน้องจี๊ด สวนน้อยร้อยเรื่องปลูกน้องอิ๋วปลูกเก่งนะพวกเราแต่ละคนนะจริงๆบ้านสวนชวนปลูกน้องแตนไปดูเหอะที่เราเอ่ยชื่อมาเนี่ย น้องโอน ใจรักเกษตร คนนี้น้องใหม่ เป็นไอดอลของเด็กๆรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย New Generation ไปดูน้องโอนใจรักเกษตร แล้วก็คุณต้นเกษตร <laughs> เกษตรต้นคุณต้นเกษตร Channel โอ้ยตายแล้ว ทำไมหลงหลงลืมลืมคุณต้นได้ยังไงคุณต้นนี่ขายแหนแดงด้วยนะ ขายแหนแดงขาย ไข่ผำขายหอยเชอรี่ด้วย ไปติดต่อไปหาที่ คุณต้นเกษตร Channel แล้วก็ไปดูเกษตรรักปลูกน้องโทนี่ เกษตรต้อมเกษตรกรขี้เกียจ 4.0 ย่าจ๋าพาปลูก น้อยทำสวนนี่สาวน้อยน้อยทำสวนร้องเพลงเพราะ เกษตรพาเพลินน้องยา หลายๆอย่างน้องยาให้มานี่มีการเจริญเติบโตที่ดีแหละ คุณหน่อยบ้านไร่บางพยอม แล้วก็ก้าวทีละก้าว เกษตรอินทรีย์อันนี้น้องเอ ที่เรายุให้ทำช่อง เริ่มทำแล้ว หลายๆคนที่ยุแล้วยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยพี่ติ๊ดเนี่ยพี่สุปราณีวันรักกากิจเนี่ยยังไม่ขึ้นยุยังไม่ขึ้น แล้วก็อีก ใครอีก อีกหลายๆคน เยอะเลย ที่มาที่ช่องเราเนี่ยไปดูที่มีคำว่าเกษตรมีคำว่าปลูก มีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์มมีคำว่าสวน ศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น แล้วก็สวนพี่สิริ สวนพี่สิริการ์เด้น ตามไปดูได้ รับรอง น้องหนวดช่องเดโชสุขอินแล้วก็เกษตร นอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ใครอยากติดต่อซื้อบอนสีไม้ด่างไปที่ช่องเดโชสุขอินไปที่ช่องน้องหนวด นั่นแหละไม่โกง ไม่มีโกงซ่อมให้ด้วย จริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปโดน พวก คนในเฟซโกง ต้องซื้อตามช่องแบบนี้แหละ โอนเสร็จบางทีไอ้พวกขี้โกงโอนเงินเสร็จบล็อกเลยโอนเงินเสร็จบล็อกเลย มันคิดว่ามันจะลอยนวลได้ไงฮะ มันทำแบบถ้ามันอยู่ในประเทศไทยมันไม่ได้รอดอยู่แล้ว ยกเว้นมันอยู่ต่างประเทศแค่นั้นเอง เนาะ เอาแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว งานเราเยอะ ตั้งใจทำช่องกันไปนะพวกเรานะ เหนื่อยก็พัก แต่ถ้าไม่อยากให้เหนื่อยทำช่องเจาะกลุ่ม <laughs> ยังเน้นย้ำใครมีบอนสีก็ทำแต่บอนสีอ่ะ ใช่ไหมทำบอนสีได้เลย มีพืชชนิดไหนก็ทำพืชชนิดนั้นลงไปรัวๆเลยได้ มันก็เดี๋ยวจะมีคนมากดติดตามเราโดยอัตโนมัติถ้ามีคลิปเยอะๆช่องมันก็จะลอยตัวไปเอง นะจ๊ะทุกคน ไปแล้ว ช่องไหนที่มีคำว่าเกษตรสวนผักหลังบ้านตรีพงษ์ด้วยของน้องนา น้องนานี่ช่องน่าจะ 4,000 ชั่วโมงได้แล้วมั้งคลิปยาวๆทั้งนั้น คลิปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงคลิปยาวๆช่องไหนที่มีคลิปยาวๆจะผ่านกฎเร็ว บางคนบอกไม่เห็นใครมันจะดูไม่มีใครดูหรอกเราช่วยกันวิ่ง <laughs> ต้องคนรักการปลูกจริงๆคนรักการปลูกเท่านั้นแหละ ที่จะดูคลิปจนจบแต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่ทำช่องนะถ้าทำช่องแล้วไม่ค่อยมีเวลาดู ต้องแบบว่ายังไม่ได้ทำช่องอ่ะจะมีเวลาดูดูวนไปสนุกสนานเหมือนเราตอนใหม่ๆอ่ะ ยังไม่ได้ทำช่องไปดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นอุ้ยเพลินจังเลย ปลูกผักไปดูไปปลูกผักไปดูไปพอมาทำช่องเองโหยิ่งทำหลายช่องยิ่งไม่มีเวลาเลย จริงๆ มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำ ใช่ป่ะ พี่มาได้เจอบังออน ร้องผิดร้องถูกไปดีกว่า อย่าลืมนะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยทุกคนลงคลิปไปเรื่อยๆ เอาคลิปวันละคลิปก็ยังได้ในต้นไม้เนี่ย เนี่ยลงมาเนี่ยดูดิเห็นป่ะฟ้าทลายโจรขึ้นมาพลับไปหมดเลยฟ้าทลายโจรเนี่ยเพียบเลยเนี่ยเด็ดยอดไปจิ้มกระติดได้เนี่ยนี่เอายอดอ่อนๆนะเหมือนพริกเลย เนี่ย เห็นไหมยอดอ่อนๆนะจิ้ม จิ้มเดี๋ยวก็ติด <laughs> ติดง่ายไตทักเอา เนี่ยกดดินให้แน่นๆ เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยติดง่ายฟ้าทลายโจร ไปละ แค่นี้นะ